สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรู้จักกลุ่มเหรียญ AI and Data Economy กันนะครับ เหรียญกลุ่มนี้คืออะไร เหรียญกลุ่มนี้ก็คือเหรียญที่จะนำเอา AI แล้วก็ Data ต่างๆนะครับเข้ามาใช้ในโลกของบล็อกเชน โดยทั่วไปเนี่ยระบบของบล็อกเชนเป็นระบบเหมือนเขียนโค้ดขึ้นมา รันตามโค้ดนั้นไปเรื่อยๆ สมมุติว่าผมเขียนให้ A วิ่งมาหา B B วิ่งมาหา C โค้ดเขาจะรันตามนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเป็นการรวม AI เข้ามาแล้ว สิ่งที่เขาจะเรียนรู้ไม่ใช่ว่า A วิ่งไปหา B B วิ่งไปหา C แล้วกลายเป็นว่า A ไปต่อที่ B แล้วทำไมจาก B ต้องไป C ซึ่งมันจะเพิ่มการวิเคราะห์ข้อมูลเข้ามา AI เขาจำเป็นต้องใช้ข้อมูลจำนวนมากในการวิเคราะห์ จะต่างจากบริษัท AI ทั่วไปยังไงในเมื่อสุดท้ายก็เป็นการเอาข้อมูลมาเหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้อาจจะต้องพูดก่อนว่าบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ AI อ่ะต้องมี raw data ว่าข้อมูลดิบ สมมติผมมี Google ก็เหมือนเปรียบเสมือนห้องสมุด AI อ่ะเขาจะเอาข้อมูลจากใน Google หรือว่าห้องสมุดอันเนี้ยก็คือเป็นข้อมูลดิบโดยทั่วไปแล้วการที่จะสร้าง AI ขึ้นมาตัวหนึ่งอ่ะจำเป็นต้องใช้ข้อมูลจำนวนมาก แล้วก็ข้อมูลนั้นอ่ะต้องมีคุณภาพ การที่บริษัทหนึ่งเป็นเจ้าของข้อมูลทั้งหมดนำข้อมูลมาใส่ใน AI อาจจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำได้ สมมติว่าบริษัทผมต้องการขายหูฟังชนิดหนึ่งผมอ่ะโฆษณา แล้วก็ยัดข้อมูลใส่ AI อ่ะด้วยหูฟังตัวเนี้ยตัวเดียว AI ก็จะเข้าใจว่าหูฟังที่ดีอ่ะมันคือตัวนี้นะ เพราะว่าข้อมูลที่ AI เขาเอามาวิเคราะห์เป็นข้อมูลจากฝั่งผมฝั่งเดียว ไม่ได้รวมของคนอื่นเข้ามาด้วย แต่พอเป็น decentralized แล้วอะข้อมูลต่างๆครับจะไม่ได้มาจากที่เดียวแล้วก็มาจากหลาย ๆ ผู้ใช้งานนะนำมาวิเคราะห์ตกตะกอนจนกลายเป็น AI ที่ทุกคนใช้ร่วมกันนะไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของหลักอย่าง ChatGPT อาจจะเคยได้ยินแล้วก็เคยใช้มาต่างกับการ search Google ยังไง สมมุติว่าผมอยากจัดทริปจะไปเชียงใหม่แล้วผมสามารถบอก AI ได้เลยว่าผมอยากจัดทริปไปเชียงใหม่ต้องทำยังไงบ้าง1 2 3 4มีแผนยังไงบ้าง ซึ่ง Google อ่ะไม่สามารถทำให้ได้นะครับหรือว่าแพลตฟอร์ม Search Engine ทั่วไปเนี่ยสิ่งที่เขาทำได้ก็คือดึงข้อมูลมาว่ามีใครเคยไปที่เชียงใหม่ไหมตอนที่ไปอ่ะเขาไปทำอะไรเหมือนเป็นบอกประสบการณ์ของตัวเองแต่ว่าพอเป็น AI แล้วสามารถดึงข้อมูลจากคนหลาย ๆ คนเข้ามา แล้วก็สรุปให้กับเราได้นะครับจะทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยมันง่ายขึ้นมากเลย หลาย ๆ คนอาจจะเคยใช้ ChatGPT ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับแต่สิ่งสำคัญของ AI จริง ๆ ก็คือเรื่องของข้อมูลนี่แหละครับด้วยปริมาณของข้อมูลต้องมีจำนวนมากคุณภาพของข้อมูลต้องดีด้วย เพราะการที่ AI แนะนำอะไรไปคุณภาพมันไม่ดีแปลว่าสิ่งที่ AI จะสรุปให้กับเราก็ไม่ดีเช่นกันนะครับในปัจจุบันโลกของบล็อกเชนเขามี AI เกิดขึ้นมาหลายตัวนะ จะมี FET นะครับ FET ทำอะไรได้ FET ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ AI เพื่อทำเรื่องต่างๆ อย่างเช่นการจองโรงแรม หรือว่าการนัดหมายก็ไม่จำเป็นต้องผ่านคนละ สามารถผ่าน AI ได้เลยนะครับ Kaito นะครับ Kaito ก็คือจะเป็น AI ที่ใช้สำหรับทำ research โดยเฉพาะเขาจะดึง Data เกี่ยวกับพวก research มาข้อมูลต่างๆบนเว็บ 2 เว็บ 3 จะดึงมาที่เดียวเลย Gas นะครับ Gas ก็คือเหรียญที่สร้างมาเพื่อให้คนเขามาแชร์ข้อมูลกัน สิ่งที่จะได้จากการแชร์ข้อมูลคือจะเป็นโทเค็นนะครับ ต่อมาก็คือ Render นะครับ Render คือแพลตฟอร์มที่จะยืมพลังงานการ์ดจอของคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นที่เปิด node อยู่ สมมติว่าผมต้องการ render คลิป หรือว่าต้องการทำงานกราฟิกงานแอนิเมชันแล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือสามารถใช้กับงาน AI ได้ด้วย เพราะว่าการที่จะประมวลผลอะไรสักอย่างการ์ดจอบางทีเราอาจจะไม่พอก็ไปยืมพลังงานการ์ดจอของคนอื่นมาได้ สิ่งที่ผู้ให้ยืมเขาจะได้เป็นรางวัลทั่วไปนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็คือ Virtual เราอาจจะเคยเห็น VR หรือว่า AR จะเป็นเหมือนอวตารครับสตรีมเมอร์ที่ไม่อยากเปิดหน้า เราอาจจะเห็นว่าเป็นตัวละครตัวเล็กๆ ปากขยับได้พูดได้ ก็สามารถใช้งานผ่านเหรียญนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น 5 เหรียญที่จะเข้าไปใน Exchange orbix นะครับในเร็วๆนี้ ยังไงก็สามารถติดตามใน Exchange ได้นะครับ
เริ่มอย่างมั่นใจ เริ่มที่ orbix
คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้